ตั้งใจนะ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ท่านพระครูและภิกษุสามเณรทุกรูป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ สุขาสังคัสสะสามัคคีตีตี นั่งตามสบายนะ ไม่ต้องพนมมือนะทำสบาย เอาหูฟังปากไม่ได้ฟังนะปากเงียบ นะเราใช้เวลาไม่มากโอกาสจะได้สดับฟังธรรมะหายาก เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย แม้แต่พระพุทธเจ้าไม่เคารพใครเลย พระเจ้านี่ไหว้ใครไม่ได้แต่พระเจ้าเคารพพระธรรม เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ควรเคารพ เพราะหาได้ยินหาได้ฟังยาก นะนั้นพวกเรามีโอกาสได้ฟังแล้วก็ ช่วยสละเวลาสละ จิตใจทำใจให้ว่าง ฟังสักเล็กน้อย อาตมาใช้เวลาไม่มาก แต่ก็อยากให้พวกเราได้ประโยชน์ นะ ที่ขึ้นต้นว่าสุขาสังคตะสามัคคี แปลว่าความสามัคคีในหมู่คณะ ทำให้เกิดความสุข คนเราทุกคนเกิดมาเนี่ย เราเกิดเป็นสัตว์ไม่ใช่เกิดคนเดียว เราต้องมีหมู่มีคณะ นั้นหมู่คณะย่อมต้องสามัคคีกัน ย่อมรักใคร่กลมเกลียวกัน เหมือนมดอะโยม มดมันตกลงไปในน้ำ ถ้ามันตกอยู่ตัวเดียวมันตาย วิธีเอาตัวรอดของมันคือมดมันจะเกาะกันเป็นก้อนเป็นก้อนกลมเลย และมันก็ลอยน้ำไปด้วยกัน เมื่อติดฝั่งปุ๊บมันก็ขึ้นบกรอดตายหมดเลย เพราะมันสามัคคีกัน สมัยหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อยู่ที่วังไกลกังวล ทรงเดินเล่นที่ชายหาด ข้าราชบริพารก็เดินตามเสด็จเต้ไปหมดและท่านก็มานั่งพักใต้ต้นไม้ พอนั่งพักแล้วก็ถาม ผู้ที่ติดตามทั้งหมดว่า ทำไมประเทศอื่นเนี่ยเป็นเมืองขึ้นก็มีเป็นคอมมิวนิสต์ก็มี เขาเรียกว่าโดมิโนล่ะมันทำไมมันล้มมาล้มมามาหยุดที่เมืองไทย ทำไมทุกสิ่งทุกอย่าง มาหยุดที่เมืองไทย เมืองไทยมีอะไรดีรู้ไหม ทุกคนก็นั่งฟังว่าพระองค์จะ ตรัสว่าอย่างไร ในหลวงตอบคำเดียวว่าที่เมืองไทยเราอยู่รอดมาได้ทุกวันนี้เพราะคำคำเดียว คำนั้นคือคำว่าให้ เมืองไทยเรารู้จักคำว่าให้กันอยู่ ใครตกทุกข์ได้ยากเราก็เจือจานแบ่งปันกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน เราก็ให้อภัยกัน เราก็ลืมกันได้ นะเพราะฉะนั้นเมืองไทยเป็นเมืองที่ยังให้กันอยู่ ไอ้คำว่าให้นี่แหละ ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา รอดพ้นจากอันตราย นะ ดูสิประเทศเราน้ำท่วมที่ไหนก็มีโรงทานที่นั่น นะ เราไปแจกกันถึงในบ้านนะโยม ประเทศไหนมีบ้าง นะเรียกมากินเรียกมากินช่วยกินของฉันหน่อย เมืองไทยยังเป็นเมืองที่ให้ นั้นพวกเราทั้งหลาย เราอยู่ร่วมกันไม่ถึง เดี๋ยวนี้จะว่า100 ปีมันไม่ถึงแล้ว50-60 ปีก็จะไปกันหมดแล้ว ทำไมเราอยู่ด้วย รักกันไม่ได้เหรอ ด้วยสามัคคีกันไม่ได้หรือ นะ มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่แม่ฮ่องสอน มีผู้ว่ามีนายทหารเขาไปเยี่ยมแมวเยี่ยมไอ้คนบนดอยเผ่าหนึ่ง นะ ไปก็ หัวหน้าเผ่าก็มาต้อนรับมีการละเล่นกันมีน้ำร้อนน้ำชามีของกินมาต้อนรับแขกผู้ใหญ่ ผู้ว่าก็นึกขึ้นมาว่าเอ๊ะ อยาก จะฟังเพลงประจำเผ่าของท่านนะ ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม หัวหน้าเผ่าเขาบอกได้ก็เรียก พวกลูกน้องมา เรียกชาวบ้านมายืนเป็นแถว แล้วก็ร้องเพลงประจำเผ่า ในขณะที่ร้องอยู่นั้นน่ะ หัวหน้าเผ่าก็ร้องไห้ คนทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็นั่งซึมนั่งคนฟังที่เป็นชาวเผ่าคนแก่ๆก็ร้องไห้ ผู้ว่าบอกโอ้ยไม่สนุกเลย ทำไมเมื่อกี้เราหัวเราะกันอยู่อะเราเล่นกันอยู่สนุกสนาน ทำไม ให้ร้องเพลงเพลงเดียวทำไมพวกคุณมาเศร้ากันขนาดนี้ หัวหน้าเผ่าจึงตอบว่า ท่าน ถ้าวันหนึ่ง ท่านร้องเพลงชาติ ของท่าน ในแผ่นดินที่ไม่ใช่แผ่นดินเกิด แล้วก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้กลับไปร้องเพลงนี้ ในที่ที่จากมาหรือไม่ ท่านจะรู้สึกยังไง ถ้าท่านร้องเพลงชาติของท่านนะเพลงประจำเผ่าประจำชาติท่านแล้วในแผ่นดินอื่นที่ไม่ใช่แผ่นดินเกิด ที่จากมา แล้วก็จะไม่มีวันได้กลับไปร้องเพลงนี้ในที่นั้นอีกแล้ว ท่านจะรู้สึกยังไง โอ้ ผู้ในผู้ว่าท่านนั้นก็โอ้จริงจริงจริง จริงหมดเนี่ยพวกเราทั้งหลายนะ เราอยู่บ้านเมืองเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดแล้ว มีทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บริบูรณ์ด้วยร่มโพธิ์ร่มไทร เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน ควรจะรักใคร่สามัคคีปรองดองกัน หินสามก้อนขาดก้อนใดก้อนหนึ่งก็ไม่ได้ นะถ้าขาดก้อนหนึ่งเรามาตั้งหม้อข้าวมันก็ล้ม หินสามเส้าเนี่ยมันขาดไม่ได้เลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ จะเป็นเสาหลักของแผ่นดินไทย นะ ทำไมเราไม่หันหน้ามาคุยกัน นะ บ้านเมือง จะสงบร่มเย็นได้ ถ้าเรารู้จักคำว่าให้ มันมีเรื่องของเรื่องหนึ่งนะ อาตมาประทับใจของเวียดนามท่านติช นัทฮันท่านมาเคยพูดไว้ ท่านบอกว่ามันมีนิทานเวียดนาม สมัยหนึ่งเนี่ยเวียดนามรบกัน ก็เกณฑ์ทหาร ไม่เกณฑ์เหมือนที่เขาเกณฑ์กันทุกวันนี้ที่เมืองนอกเลยนะบังคับไปเลย ผู้ชายทุกคนเป็นทหารต้องไปรบ อันนี้ไอ้ผัวเมียเนี่ยเพิ่งแต่งงานกันไอ้เมียก็ท้องอ่อนๆก็ถูกเกณฑ์ไป พอถูกเกณฑ์ไปเนี่ยรบถึง 3-4 ปี ไม่ได้กลับบ้านเลย พอกลับมาเนี่ย โอ้ยเมียก็ไปต้อนรับสามี ดีใจว่าสามีรอดตายกลับมา ก็กะว่า จะซื้อ เครื่องไป อาหารอะไรไปไหว้เจ้าไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เราได้กลับมาโดยปลอดภัยว่าสามีกลับมาโดยปลอดภัย ภรรยาก็จูงลูกชายไปรับพ่อ พอไปถึงก็ฝากลูกไว้กับพ่อแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวน้องจะไปซื้อของมาและเราจะไปไหว้เจ้า ขอบคุณเจ้าด้วยกันที่ศาลเจ้าด้วยกัน พอไปแล้วลูกก็อยู่กับพ่อ ลูกมันไม่เคยเห็นพ่อเลยตั้งแต่เกิด ชายคนนั้นหนุ่มคนนั้นก็พ่อก็บอกนี่มาหาพ่อมาเนี่ยพ่อเด็กก็บอกว่า น้าไม่ใช่พ่อหนู พ่อหนูเป็นใครอ่ะ พ่อหนูอ่ะ มาหาแม่หนูทุกคืนอ่ะ พอตกกลางคืนพ่อก็จะมา เวลาแม่นั่งพ่อก็นั่งด้วย แม่ก็คุยกับพ่อทุกคืนเวลาแม่นอนพ่อก็นอนด้วย ทีนี้สามีก็คิดละโอ้เราจากไป3 ปี 4 ปีเนี่ย เมียเราต้องเป็นชู้แน่เลย และไอ้ลูกเนี่ยมันคงไม่โกหก นี่พอ พอภรรยาซื้อของมาสามีไม่คุยด้วย เวลาไปไหว้ก็ไหว้คนเดียวไม่ให้เมียไหว้ด้วย กลับมาบ้านก็ไม่คุยด้วย โกรธว่าภรรยามีชู้ ไม่พูดไม่ถามภรรยาก็แปลกใจเอ๊ะ ผัวเราเป็นอะไรเนาะสามีเราเป็นอะไร ถามอะไรก็ไม่พูดหน้าบึ้งตึงตลอด กินข้าวก็ไม่ยอมกินด้วย ครบ3 วันเมียเสียใจไปกระโดดน้ำตาย พอตายแล้วเขาก็เอาศพมาตั้ง พอเริ่มเย็นเริ่มมืดแล้วเนี่ยครับสามีก็ไปจุดตะเกียงหน้าศพ พอจุดตะเกียงเสร็จปุ๊บเสียงลูกบอกว่าพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว ชายคนนั้นพ่อก็หันควับไปเลยไหนไหน ไอ้พ่อมันอยู่คนไหนตรงไหนก็คิดว่าชู้มา เด็กก็ชี้ไปที่เงา นั่นไงพ่อหนู ทุกคืน แม่หนูจะคุยกับพ่อก็คือเงาเนี่ย แล้วก็บอกลูกเรามาสวดมนต์นะ สวดมนต์ให้พ่อ รอดปลอดภัย เรามาอธิษฐานกันนะให้พ่อ มีความสุขให้รอดตายกลับมาแล้วแม่หนูก็คุยกับพ่อหนูทุกคืน เวลาแม่นั่งพ่อก็นั่งด้วย เวลาแม่นอนพ่อก็นอนด้วย สามีพอเห็นเช่นนั้น เสียใจมาก เราได้ทำร้ายคนที่เรารักที่สุด คนที่รักเราที่หวังดีกับเราที่สุด เพราะเราไม่คุยกัน เราไม่สนทนากันไม่แลกเปลี่ยนกัน เลยไม่ได้เข้าใจกัน มารู้สึกตัวก็ มันสายไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่า เราอยู่ร่วมกัน ในแผ่นดินเดียวกัน เราคุยกัน เราสามัคคีกันเราให้อภัยกัน และความสุขมันก็จะเกิดขึ้นนะ มันมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ไอ้ลูกก็ แม่ก็เลี้ยงพังพรไว้กับลูกอ่อน เลี้ยงไว้ด้วยกัน พังพรก็รักเด็กรักแม่มากนะ ไอ้วันหนึ่งแม่ก็ไปซื้อของที่ตลาด ก็ขังลูกกับพังพรไว้ด้วยกัน พอกลับไปจากตลาดได้ยินเสียงลูกร้องดังลั่นเลย ก็ตกใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกไหม เปิดประตูเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าพังพรวิ่งออกมา ต้อนรับแม่ เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ก็คิดในใจว่า พังพรคงกัดลูกเรา นะเพราะว่าเสียงลูกร้องอย่างเจ็บปวด ก็คว้าไม้ได้ ตีพังพรไปจนแน่นิ่งแล้ววิ่งเข้าไปดูลูก สิ่งที่เห็นก็คือว่ามีงูตัวหนึ่ง นอนตายอยู่ข้างลูก เป็นงูเห่า และลูกก็ร้องอยู่ข้างๆงู ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลย เขาก็ตกใจหันไปดูพังพร นอนแน่นิ่งตายเสียแล้ว ก็เสียใจว่า เราได้ลงโทษ คนผิดเสียแล้ว แต่มันก็กลับคืนมาไม่ได้ นั้นพวกเราทั้งหลายนะ อาตมาว่าอย่าว่าแต่คนถูกเลย คนผิดเราก็ให้อภัยได้ ทำไมเราจะให้อภัยคนที่ไม่ถูกกับเราคนที่เกลียดเรา คำว่าให้อภัยคำเดียวเนี่ยคนที่สบายใจที่สุดคือเรา ไอ้คนที่ทำร้ายเราเขาจะได้ยินได้ฟังหรือไม่เข้าใจก็ช่างเขาเถอะ เราสบายใจเราตัด เวรตัดพยาบาทแล้ว เราไม่เอาโทษเอาภัยกับใครแล้ว เราเกิดมาแค่ร่างกายเราก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้ว และเราจะต้องไปเอาทุกข์เพิ่มทำไม นะ พระสังฆราชองค์ปัจจุบันท่านบอกว่าคนที่มีบุญ คนที่มีคนช่วยเหลือ คนที่มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะเป็นคนมีบุญ แต่คนที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้อุปถัมภ์ผู้อื่น ได้มอบของที่ผู้อื่นเดือดร้อน คนนั้นมีบุญมากกว่า พวกเราทุกคน เคยช่วยเหลือใครบ้างไหม คนที่เขาเดือดร้อน คนที่ต้องการความช่วยเหลือ เราไม่มีเงินทองเราก็ให้กำลังใจ เราไม่มีอะไรเลยไปนั่งเป็นเพื่อนได้ไหม แค่นี้ เขาก็มีกำลังใจมีความสุขแล้ว ถ้าพวกเราทุกคนมองกันด้วยสายตาแห่งมิตรภาพ นะพระพุทธเจ้าเวลาแผ่เมตตาเนี่ย ท่านให้แผ่เมตตาว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ท่านไม่เลือกชาติศาสนา ไม่เลือกวรรณะไม่เลือกรวยจน ทั้งหลายทั้งปวงพวกเราเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน นะ วันหนึ่งเราก็ต้องไปนอนแบบคุณแม่ทองหลางทองโบราณ ตรงนั้นน่ะ ยศตำแหน่งหน้าที่มันไม่ช่วยอะไรได้เลย มนุษย์เนี่ยแบกแต่ความทุกข์ โดยที่ตัวเองไม่รู้ คนที่มีความสุขที่สุดในโลกนี้ ไม่ใช่มีเงินทองมากมาย คนที่สบายใจต่างหาก คนที่สบายใจต่างหากนั่นคือคนที่มีความสุขที่สุด ครั้งหนึ่งเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน ท่านตรัสไว้ว่า ท่านไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ที่ถ้ำขามขึ้นไปบนภูเขาไปจำพรรษากับหลวงปู่ ฟั่น อยู่มา3 เดือน4 เดือน8 เดือน ท่านจำคำนี้คำเดียว หลวงปู่ฟั่นเดินไปยิ้มหัวเราะแล้วบอกสบายใจสบายใจ สบายใจสบายใจไปที่ไหนใครพูดใครมีปัญหาหลวงปู่ฟั่นพูดคำเดียวสบายใจสบายใจ ท่านบอกว่าท่านเอาคำนั้นนะ ตอนนั้นท่านยังเรียนอยู่เป็นมหา หลวงปู่ฟั่นบอกมหาตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจให้ดีต่อไปจะได้เป็นพระผู้ใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนหลวงพ่อ ก็สูงที่สุด ท่านก็ไม่คิดว่าท่านจะได้เป็นสังฆราช ท่านก็เรียนท่านก็ฝึกกรรมฐานปฏิบัติของท่าน แต่คำหนึ่งที่ท่านใช้จนได้เป็นพระผู้เฒ่าจนวันนี้เป็นสังฆบิดา ก็คือคำว่าสบายใจ เมื่อไหร่ที่ท่านไม่สบายใจ มีปัญหาขึ้นมาท่านจะนึกถึงคำครูบาอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่ฟั่น สบายใจสบายใจแล้วก็หัวเราะท่านพอท่านหัวเราะแล้วก็สบายใจ สบายใจทั้งที่มันทุกข์อยู่นี่แหละ นะหัวเราะไปกับมัน หัวเราะกับความทุกข์นี่แหละ เพราะอะไรเพราะความทุกข์นี่มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับไป นะมนุษย์เราอยู่ด้วยโลกธรรมแปดนะมีลาภเดี๋ยวก็เสื่อมลาภมียศเดี๋ยวก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขมันก็มีทุกข์ จะไปถือสาอะไรกับโลกธรรม ซึ่งมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีสิ้นสุด พวกเรามีของมีค่าที่สุดที่บรรพบุรุษมอบให้ไว้ นั่นคือพระพุทธศาสนา ศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วครูบาอาจารย์สอนไว้แล้ว แต่พวกเรามองข้าม เห็นว่าเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของวัด จนลืมไปว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ย สามารถเอาศาสนามาไว้ในใจเราได้ เมื่อพระประพฤติไม่ดีก็โทษว่าศาสนาไม่ดี จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกัน นะศาสนายังคงเป็นเพชรเม็ดงาม ส่องแสงประกายอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน นะอาจารย์ของอาตมาครูบาอาจารย์ของอาตมา คือหลวงพ่อชาสุภัทโท ครั้งหนึ่งไปเมืองนอก มีฮิปปี้โอ้ผมนี่ยาวปกหลังเลย เห็นหลวงพ่อชาเข้ามาถามว่า ท่านอยู่วัดไหน ท่านชื่ออะไร ท่านอายุเท่าไหร่ หลวงพ่อชาตอบว่า อาตมาไม่มีชื่อ อาตมาไม่มีที่อยู่ อาตมาไม่มีอายุ ฝรั่งงง เมื่ออาตมาไม่มีสิ่งเหล่านี้อาตมาก็ไม่มีทุกข์ ฮิปปี้คนนั้น พิจารณาคำโอ้คนเราถ้าละตัวตนได้มันก็ไม่ทุกข์ พิจารณาไปพิจารณามาตัดผมออกบวชได้กลายมาเป็นท่านเจ้าคุณจนทุกวันนี้ เป็นฝรั่งได้เป็นพระได้เป็นเจ้าคุณอยู่จนทุกวันนี้ นะอันนี้ก็ฝากไว้พวกเราคิดทุกคนนะ ในโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงหรอก ท่านเจ้าคุณนอสอนโยมคนหนึ่งเขาจะไปปฏิบัติท่านอาจารย์ ขอคำสอนสักคำหนึ่งผมปัดอยากพ้นทุกข์ ท่านเจ้าคุณนอบอกเธอเอาคาถานี้ไปท่องนะ ทุกสิ่งไม่เที่ยงอย่ายึดมั่นถือมั่น แค่นี้เอง ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงอย่ายึดมั่นถือมั่น โยมจงจำไว้ หนามที่มันอยู่บนมือมันตำมือไม่ได้ ถ้าเราไม่กำเมื่อไหร่ที่เรากำหนามจะตำมือเรา ยิ่งกำมากมันก็ยิ่งเจ็บมาก เลิกกำได้ไหม ถ้าทิ้งได้ก็ทิ้งทิ้งไม่ได้ก็อยู่มันแบมือก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกัน ถ้ายึดมั่นถือมั่น ผัวเมียอยู่ด้วยกัน ผัวพูดผิดคำหนึ่งคิดน้อยใจ เมียพูดผิดคำหนึ่งโกรธ พ่อแม่พูดผิดคำหนึ่งโกรธพ่อโกรธแม่ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะไปยึดในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดีเยอะแยะทำไม ไม่ฟัง ท่านอาจารย์ชัยสาโลนะ เป็นศิษย์องค์หนึ่งหลวงพ่อชา สมัยเป็นอายุยังหนุ่มๆอยู่ท่านเดิน เดินไปตามประเทศต่างๆไปทั่วเลย ไปถึงอิหร่าน ท่านแบบเหมือนกับคนจรจัดอะใช้เดินเอายังไม่บวชหรอก ไปถึงวันหนึ่งถึงตอนเช้าตัวนี้โทรมาก คนอิหร่านผู้หญิงคนหนึ่งไปตลาดเห็นท่าน สงสารก็เลยจูงท่านมาที่บ้าน แล้วก็เอามีดโกนเอาเสื้อผ้ามาให้แล้วชี้มาห้องน้ำอยู่นั่น ท่านก็ไปอาบน้ำชำระตัวแต่งชุดใหม่ออกมา เมื่อออกมาถึงเขาก็เอาอาหารวางไว้ให้เชื้อเชิญให้กิน พูดภาษาก็ไม่รู้เรื่องกัน นะพอท่านทานอาหารเสร็จ ท่านรู้สึกซึ้งใจผู้หญิงคนนี้มากไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ใช่น้อง พอกินอาหารเสร็จเขาก็จูงท่านมาไว้ตรงที่เจอ เสร็จแล้วเขาก็เดินหายไปกับ ฝูงคนที่ไปตลาดตอนเช้า ท่านบอกท่านจำผู้หญิงคนนี้มาตลอดจนวันหนึ่งท่านไปอยู่กับท่าน อะไรที่อินเดีย ท่านกฤษณะอะไรเนี่ยนะไปเรียนสมาธิ ไปนั่งอยู่บนภูเขา ท่านก็ลึกถึงผู้หญิงคนนี้ว่าท่านเรียกว่าพระโพธิสัตว์ แห่งโลกอาหรับนะท่านก็นึกถึงโอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักหน้าตาเขาเป็นยังไงเขาไม่เคยเห็นกันมาก่อน แต่อาหารที่เขาให้เราเนี่ยทำไมมันซึ้งเหลือเกิน คิดไปคิดมา ท่านก็มาตกใจ ท่านมาตกใจว่าทำไม คนคนหนึ่งให้ข้าวจานเดียวเสื้อชุดเดียว ให้อาบน้ำหนเดียว ทำไมเราจำถึงวันนี้ แล้วพ่อแม่ที่ให้ข้าวทุกมื้อ เสื้อผ้าไม่รู้กี่สิบชุด ทำไมเราไม่จำบ้างพอคิดเช่นนี้ท่านน้ำตาร่วงเลย เราลืมคนคนหนึ่ง ที่ให้ชีวิตให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราตั้งแต่เด็กจนโตมาแล้ว และท่านก็นึกถึงคุณพ่อแม่ท่วมท้นขึ้นมาเลย นะสมัยหนึ่งอาตมาไปอยู่บนภูเขา มันมีถ้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ วันนั้นอยู่ๆก็มีคนอุ้มหมูมาทั้งตัวเลยเอาไก่มาแก้บน บอกโอโยมมาทำไมเนี่ยอ๋อผมบนเจ้าพ่อไว้ว่าถ้าได้เป็นอบต.แล้วจะมาแก้บน มาแก้บนเจ้าพ่อ อาตมาก็ถามว่า เคยเห็นไหมเจ้าพ่อหน้าตาเป็นยังไง บอกไม่เคยเห็นหรอกแต่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์บนแล้วสำเร็จก็เลยมาแก้บน ปรากฏว่าอาตมาก็บอกอยากเห็นเนื้อเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าตาเป็นยังไงบอก ท่านทำให้เห็นได้ไหมล่ะได้ โยมกลับไปบ้านนะ ผู้เฒ่าสองคนที่นั่งอยู่ในบ้าน นั่นแหละคือเจ้าพ่อเจ้าแม่ ที่ทำให้โยมได้เป็นอบต.นะ ที่ดลบันดาลให้โยมได้เป็นอบต.ทุกวันนี้นั่นแหละโยมไปแก้บนหรือยัง เก็บหมูเก็บไก่ไปฝากท่านมั่งเนอะ เขาก็เออจริงนะ เราไปไหว้เจ้าทางนู้นทางนี้ลืมว่าคนที่ให้ชีวิตมาเนี่ย ให้เรามีสังขารร่างกายเนี่ยสำคัญที่สุดทำไมเราลืมคนผู้นี้ล่ะ นะ เพราะฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายที่มีคุณพ่อคุณแม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ดูแลท่านเถอะเอาใจใส่ท่านเถอะ ท่านอาจจะพูดไม่เพราะอาจจะดุด่าอาจจะจู้จี้ขี้บ่น จำคำหนึ่งไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะพูดหยาบคายดุด่าขนาดไหนก็ตามพูดเจ็บแสบขนาดไหนก็ตามเถอะ ยังไม่เจ็บแสบเท่าวันที่เราคลอดออกมา เราทำท่านเจ็บแสบจนเลือดอาบ ท่านก็ยังดีใจยังยิ้มได้ว่า ฉันมีลูก เลี้ยงเรามาจนโต แต่คำพูดไม่ดีที่ออกจากปากท่านนะอย่าไปใส่ใจเลย ยกทูลหัวหัวนั่นคือความเมตตาคือความหวังดีที่ท่านตักเตือนเรา จะผิดจะถูกยกไว้เถอะ นะบางคนก็มีพ่อขี้เมา บางคนก็มีพ่อดีแสนดีบางคนก็พ่อไม่ดีเลยขี้เมาขี้เหล้า แต่นั่นก็คือพ่อเราคือพระประธานของเรา เพราะฉะนั้นเราควรให้ความเคารพดูแลท่าน จนวาระสุดท้าย แม้นตายไปแล้วก็อุทิศบุญให้ท่าน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนะ เนื่องจากเวลามันไม่มากอาตมาก็ พูดไป นะพวกเราก็ฟังกันนิดหน่อยอยากให้พวกเราฝึก ก่อนหลับก่อนนอนนะสวดมนต์หน่อย และนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเนี่ยบางคนบอกนั่งไม่ได้หรอกมันไม่สงบมันวุ่นวาย ก็ดูความวุ่นวายนี่ ดูว่าวันนี้เราทำอะไรมา ดีหรือชั่วผิดหรือถูกทำไมเราต้องทะเลาะคนนี้เพราะอะไรโอ้เพราะเรา ลุกแก่โทสะนี่ เพราะเราไม่สำรวมระวังนี่เราเผลอสตินี่ เราเผลอสตินี่จึงเกิดเรื่องนี้เรื่องนี้ขึ้นมาโอ้ต่อไปเราจะ ปรับปรุงตัวเรา นะ บัณฑิต จ้องฝึกตนพุทธเจ้าบอกว่าสอนตนเองอย่างไรสอนคนอื่นอย่างนั้นฝึกตนเองอย่างไรฝึกตนอื่นอย่างนั้น สอนตนเองให้ได้เสียก่อนจึงสอนผู้อื่นจึงจะไม่ได้ชื่อเป็นบัณฑิตสกปรก นะนั้นพวกเรามีโอกาสได้มาในวันนี้ มาเป็นสักขีพยานว่า เนี่ยสัจธรรมที่แท้จริงก็คือความเกิดแก่เจ็บตาย ร่างกายเนี่ยไม่มีใครหนีพ้น นะงานนี้เป็นงานคำนับไม่ใช่งานต้อนรับ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพจะดูแลดีไม่ดีก็อย่าไปว่ากัน เรามาคำนับมาเห็นอกเห็นใจกัน มาช่วยเหลือกัน มาให้ กัน ให้กำลังใจกันเพราะชาติบ้านเมืองทุกวันนี้ต้องการกำลังใจ ดูสิเนี่ยต่างชาติเขาฆ่ากันเนี่ย ไม่เคยโกรธแค้นกันมาเขาฆ่ากันเพราะในหัวเขามีแต่ว่า ฝ่ายโน้นผิดฝ่ายนี้ถูก คุณที่ยืนอยู่ฝ่ายโน้น ผิดหมดต้องฆ่าทิ้งต้องกำจัดทิ้ง เขาไม่มีศาสนาที่ดีเลิศประเสริฐศรีเหมือนของเรา ไม่มีความรักที่บริสุทธิ์ เหมือนพวกเรา ประเทศอื่นมีพ่อ มีแม่คนเดียว แต่ประเทศเรามีพ่อสองคนพ่อแล้วก็มีแม่คือในหลวงพระราชินี เรามีพ่อสองพ่อมีแม่สองแม่นะ เรามีต้นโพต้นไทร ที่ให้ความร่มเย็นมาตั้งแต่บรรพชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ เพื่อจะได้สืบทอดต่อไปชั่วลูกชั่วหลานของเรา นะ วันนี้ก็คิดว่า พอสมควรแก่เวลาเนาะถ้าจะพูดมากไปก็เดี๋ยวจะดึกโยมก็บอกโอ้ท่านอาจารย์ลงได้แล้ว นะ อาตมาก็ขอฝากจากนี้ไปนะ ให้ยิ้มให้กัน นะ คนบ้าเนี่ย คนบ้ายิ้มเราจะเอาขนมให้นะไอ้คนบ้าตาขวางนี่เราไม่อยากเข้าใกล้ คนบ้ายิ้มยิ้มเรายังอยากจะเอาขนมให้มันหน่อยนะมันยิ้มให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราขาดคือเมตตา เมตตาธรรมนี้แหละจะค้ำจุนโลก ก็ขอฝากไว้ วันนี้ได้มา พูดธรรมะเล็กๆน้อยๆพอสมควรแก่เวลา ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มาในวันนี้ ให้มีความสุข ความเจริญทุกคนและบุญกุศลอันใดที่จะพึงมี ให้พวกเราทุกคนน้อมจิตน้อมใจนะอุทิศให้คุณแม่ ทองหลางทองโบราณ ที่จากโลกนี้ไปไม่ว่าท่านอยู่ภพใด ให้รู้ว่าพวกเรารุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นเพื่อนเป็นมิตรขออุทิศบุญนี้ให้ท่านให้ท่านมีความสุขให้พ้นทุกข์และบุญนี้จะสะท้อนย้อนมากับพวกเรา ให้พวกเราทุกคนมีความสุขและพ้นทุกข์อยู่ในโลกนี้อย่างเบิกบาน และจำคำนี้คำเดียวสบายใจสบายใจ ด้วยกันทุกคนเทอญ
สาธุ